ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva tarot แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบ หัวข้อขายออนไลน์ดีไหม แน่นอนว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แต่คุณเองก็ต้องคำนึงถึงเงินในกระเป๋าสำหรับการเริ่มต้น อย่าเริ่มใหญ่มากจนเกินกว่าที่คุณจะสามารถทำได้นะคะ และก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของความเครียด เพราะว่าถ้าหากคุณใช้เงินในการเริ่มต้นมากเกินไป อาจจะทำให้เงินหมดในช่วงเวลาต่อมามันลำบากมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญต้องพักผ่อนบ้างนะคะ แบ่งเวลาในการใช้ชีวิตในการขายในการทำงานเสริม เชื่อมต่อกับ Higher Self หรือว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การปฏิบัติธรรมหรือว่าการสวดมนต์ไหว้พระจะทำให้เงินทองไหลมาได้ง่ายมากขึ้นค่ะ รวมทั้งคุณอาจจะต้องเรียนรู้จากคนที่เป็นกูรูที่เขาทำมาก่อนนะคะ คนที่เป็นผู้นำ และก็ใช้ความกล้าให้มากขึ้นในการลงมือทำ แล้วการขายออนไลน์ของคุณจะปังมากๆเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ